สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังไข่ดาวในไมโครเวฟนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ก็วัตถุดิบที่จะใช้นะคะ ก็มีขนมปังชนิดแผ่นนะคะ เนยเค็มนะคะ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ค่ะ ก็เรานำขนมปังมาสองแผ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแผ่นหนึ่งเราจะตัดให้มันเป็นช่องนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางซ้อนกันได้แบบนี้เนาะ แล้วเราจะเอาไข่ใส่ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาเดี๋ยวเราทาเนยที่ขนมปังก่อนนะคะ เนยเราก็แกะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาป้ายใส่ที่ขนมปังนะคะ ป้ายทาบางๆ เนยถ้าเอาออกมาตั้งไว้นอกตู้เย็นมันจะนิ่มแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ให้ได้ประมาณนี้นะคะโอเค แล้วเราก็จะใช้ส้อมจิ้มลงไปบนไข่แดงนะคะ ให้มันมีรู เล็กๆนะคะ จะได้ไม่ระเบิดตอนอบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ อ่า แล้วไปอบไมโครเวฟกันนะคะ อันนี้ สามสิบ วินาทีนะคะ อันนี้ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ นี่ ไข่แดง ใสๆเยิ้มๆนะคะ ไข่ขาวขุ่นๆ แล้วมีแบบใสเล็กน้อยนะคะ โอเค ใครชอบแบบนี้รับประทานได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับอันนี้ก็คืออบทั้งหมด หนึ่งนาทีนะคะ ก็จะ ไข่แดงนุ่มนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหลวนะคะ แล้วก็ไข่ขาวก็ สุกละ โอเค เดี๋ยวเรารับประทานกันนะคะ เดี๋ยวขอแต่งหน้านิดนึงนะคะ โรยพริกไทย และซอสแม็กกี้คู่กัน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังไข่ดาวไมโครเวฟนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ลองทำรับประทานกันดูนะคะ ใช้เวลาสั้นๆนะคะ อบแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอไปทานขนมปังไข่ดาวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ